นี่นี่นี่เฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้ว เฮ้อจิ้มจิ้มกันอยู่นี่ นี่ เบิ้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปได้สี่หน่วย ดอกหนึ่งอ๋อ ได้หน่วยหนึ่ง มีอีกบ่ จักหอยตายหอยเป็น หอยเป็น นี่ ใช่ละ หน่วยน้อยๆหน่วยบ่ใหญ่ กระปูพี่น้องขุดลงมาแล้วก็เป็นผงคักคักนี่ นี่เพิ่นอยู่เฮ็ดเป็นเพืองอยู่ ขุดเอาเมื่อปน มันแท้ๆได้กำลังมันกระปูกะ กระปูกามใหญ่ นี่ เอามันสิหนีบตาอีไทยเลยมันสิหนีบตาละโบเลย ขุดกระปูใส่คองขุดกระปูใส่กระตาพี่น้องเอ้ย จักไผแล้วพาเห็ดเนาะ โอ้ยได้แล้วพอ ตาก็อยู่ใกล้ ขุดเอากระปูก่อนมันอยู่ในซุ้มก็ไผ่นี่ อาก้อยซับอีสักก็เรียกว่าซับกระปู ซับแก้ว แต่กี้พี่น้องเอ้ยยามนี้ไปหาขุดแล้วขุดกระปูหน่อยไปขาย ให้เขาเขาใส่เบ็ดปลาขอ ฝึกสิได้เนาะ10 โต 10 โตหัน100 กีบ แต่กี้ นี่ได้แล้ว จนพ่อเขาจังคุดแล้วมันบ่เลิก หาเบิ่งก่อนบ่ เจ้าบ่ได้ไลฟ์สดเนาะ คั่วเบิ่งหอยก่อนพี่น้องเอ้ย ผู้หมุนก็หมุน หาหลีหาส้น ผู้หาก็หา ขุดหาจนเห็น ได้สะ ส่วนหลายมีแต่มันอยากเน่า นี่ นี่ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เฮ้อ จิ้มๆ กันอยู่นี่ นี่ เบิ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้สี่หน่วย สองช่อ หมุนเข้าไปเพราะว่า สับใหม่ จั๊วะ จั๊วะ หน่อที่สอง หน่อที่สาม สับไปสับมา หัว จนครึ่งกะตาพู้นแหละ มันหลายเด้ ว่างูเขียวป๊อกลงมาใส่หัว มันบ่อยากเห็นเด้อ ดินโอบมันไว้ นั่งคักๆ ก่อนบัดนี้ ปวดแข้ง โอ้ย นั่งคักๆ ก่อนบัดนี้ นั่งแบบสบายก่อนบัดนี้ หัวหอยนี่ก็คันบ่อนใดมันอยู่นี่เป็นหาบ นั่น มากับสาวไข่ เอาสาวไข่มาเป็นตากล้องให้ เจอแล้ว เบิ่งหน่วยนี่ จักหน่วยจักหน่วย หนึ่ง สอง ได้เลย คือว่าเขี่ยออกมาเถอะ สาม สามหน่วย จักเขาขายโลเท่าใดหอยขัวนี่เนาะ แพงอยู่เด้ บ่ได้ถามเจ๊ออก เพิ่นผู้ซื้อ เพิ่นซื้อเบิดพี่น้องเอ้ย เจ๊ออก หอยปูปลา หมากเผ็ด หมากเขือ หมากถั่ว หมากแตง กูสิยื้อเสียมไป เออ นี่ มันบ่ได้เบิดได้อันหาบัดเลยฮะ บ่ได้เห็นหุง สลามไผ่ปก นี่ กวดโลดหน้าผาก หน้าผากล้านข้อย มันเฮ็ดหน้าผากล้าน ข้อยจึงได้กวดโลดพี่น้องเอ้ย ค่อยไปดามเสียมยาว ยื้อไป มันเข้าบ่ได้ก็เอาดามเสียมยื้อไป นี่ดิ กะหลุดนะ นี่ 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 คักอีหลีนี่ ใช่เลยค่ะ ตั้งกะแลกเลย หาอยู่หากินตามภาษาบ้านนอกคอกนาแบบนี้แล้ว หาหอยหาปู หอยเขากัก หอยขัวนี่เฮาเอาไว้กินด้น เป็นปีก็ได้ ใช่ล่ะ เอาไว้เป็นปีก็ได้ คือหอยเฮางมมา มาขังไว้ผัด คันบ่กินผัดจ่อยเน่า ใช่ ปิ้นไป อ้าว แตก สับเลย หมุนเบิด เสียดายเด้ เสียดายเด้ แน่ แตกหมุนเอาเนาะ ลมก็เริ่มหนาวแล้วพี่น้องเอ้ย มานได้ มากับสาวไข่นี่ ทั้งหอย ทั้งกะปู ทั้งเขียด มาขี้ คือว่ามีแต่หอยจุ่มๆอยู่ ขี้หินพร้อม คันครัวบ่เป็นนี่มุนเบิดอันนี้ สับแห้งจั๊วจั๊วจั๊วนี่มุนเบิดเลย บ่ได้ นี่คันมึงยับเข้ามาใกล้ๆมึงก็ต้องดึงให้มันเที่ยง อย่าเข้ามาใกล้ยับเข้ามา นี่ต้องดึงว่าก็เที่ยงหรือบ่ สอนมือกองพี่น้องเอ้ยมือกองกับมือใหม่ ครัวอยู่ในนี่แหละ ที่กินข้าวเที่ยงพุ่นแหล้วจังสิมื้อ ห่อข้าวใส่กระตามานำ ได้เลยโอ้ยเสียมถือกละ เสียมถือกแล้ว แกรก หน่วยตัวนี้เขามาคั่วก่อนนี่ คั่วก่อนแล้วเขาบ่เห็นมัน จะมันแห้ง ไม่ใหญ่ หน่วยใหญ่นะหอยอยู่นะ หอยก็หอย หอยเอามาปล่อยไว้ ปล่อยใส่น้องไว้ ตกแหลกมาเลยพอได้คั่วกินแบบนี้แหละ เครียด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  นี่ เอาเบิดเห็นอิหยังผ่านตา